สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ รวมข้อมูลแอดสตางค์ค่ะ งวดวันที่ 1 ธันวา 2563 นะคะ ก็จะแจ้งเพื่อนๆเอาไว้นะคะสำหรับใครที่รอข้อมูลของแอดสตางค์นะคะ ก็จะไม่ได้ตามคาดนะคะ เพราะว่าติดตามให้ทุกคนแล้วแต่ว่าได้ข้อมูลมาเท่านี้นะคะ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะคะ มีเท่านี้เราก็จะดูข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะ เราจะเริ่มกันที่หลัก10บนนะคะ ในงวดนี้หลัก10บนให้ 2 3 6 9 นะคะ 10 บนนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ต่อมานะคะ กอด 10 หน่วยบนนะคะ ชุดนี้จะเป็น10 หน่วยบนก็จับไขว้กันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าชุดนี้เดินเนาะก็ไขว้กัน หรือว่าอาจจะเดินหลัก 10 หรือหลักหน่วยก็ได้นะคะ 7 2 6 8 1 นะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ แต้มล่างสูตรที่2นะคะ ก็จะเป็นแต้มล่าง 7 ตัวนะคะ งวดที่แล้วชุดนี้ข้าวแต้ม0นะคะ งวดนี้นะคะ แต้มล่างคือ 3 4 5 6 7 8 0 นะคะ แต้มล่างนะคะส่วนตัวแล้วจะดูที่แต้ม 8 นะคะ ส่วนตัวงวดนี้เจนนี่ดูที่แต้ม 8 แล้วก็แต้ม 4 นะคะเนาะประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ ดับ109ปีนะคะ ชุดนี้ก็ดับแม่นนะคะ งวดนี้หลักร้อยไม่มี1นะคะ หลักร้อยไม่มี1ค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เด่นล่างนะคะ ให้เด่นล่าง 6 2 3 7 นะคะ ส่วนตัวนะคะคิดว่า งวดนี้เด่นล่าง เด่นมากๆคือ 6 นะคะ แล้วก็รอง 5 นะคะสำหรับส่วนตัวนะคะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ แคปหน้าจอนะคะ 7 ก็เด่นนะคะสำหรับล่างนะคะ แต่ว่าก็จะรองมาจาก 6 กับ 5 นะคะ โอเคนะคะ ต่อมาดับล่างนะคะ ดับล่างงวดนี้ให้ดับ 1 ค่ะ ดับล่างของแอดสตางค์เนี่ยก็ดับแม่นนะคะ ดับแม่นเนาะ อย่าเพิ่งหลุดแล้วกันนะคะ เพราะว่ายังช่วยเราได้เยอะเลยนะคะสำหรับใครที่จะนำไปตัดนะคะ หรือว่าคัดเป็นตัวรองเนาะ สำหรับ เลขล่างนะคะ โอเคได้แล้วเนาะ ต่อมานะคะ มันมี 2 สูตรนะคะ โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆจะลืมจะสับสนนะคะ ให้ดูมี 2 สูตร ดับ108ปีนะคะ ชุดนี้ให้ดับ 4 นะคะ ให้ดับ 4 หลักร้อยนะคะ แคปหน้าจอนะคะ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะหมดแล้ว จะมี 2 สูตรนะคะ คือดับ109ปี แล้วก็ดับ108ปีนะคะ มี 2 ชุดนะคะ อย่าสับสนนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลของแอดสตางค์ในงวดนี้นะคะ ก็ <laughs> ได้มาเท่านี้นะคะ อย่างไรก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ ก็ถ้ามีข้อมูลอะไรดีๆ เด็ดๆนะคะ เพื่อนๆสมาชิกก็อย่าลืมแบ่งปันกันได้นะคะ เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรที่จะนำเสนอนะคะ ก็จะจัดอยู่ในคลิปถัดไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ